โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์การ์ตูนเกมเมอร์แชร์เว วันนี้ก็จะมาเล่นเลส ทุย วันนี้ก็จะมาเล่น โอ้ยเนาะ วันนี้ก็จะมาเล่น Let's Play Solo Solo กัน Solo Mode กันนะครับผม มากลับมากันต่อจากเมื่อกี้ที่ตัดไปสักครู่หนึ่ง มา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 ว่าแต่ บางกูอยู่ไหน เอ้ยไม่ใช่ที่เผาเหล็กอยู่ไหน จำได้นะว่าเราตกลงมา นี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดหินขึ้น ต่อตัวขึ้นไปก่อน หินมันไม่พอต้องเข้าใจ นี่ขุดไปเยอะๆ ขุดไปเยอะๆ อืมจะเอามือออกจากไมค์ เอ่อ จะเอามือออกจากไมค์เอ๊ะ โอ้ พูดไม่ถูกว่ะตกภาษาไทยอีกแล้วกู อืมต่อไปแล้วก็แหลกไปต่อไปแล้วก็แหลกไปต่อไปแล้วก็แหลกไป นี่แหละชีวิต ชีวิตเอา Get down เจ็บปัดกินตับให้หมดเลย กินตับดังตับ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  สับหมูเว้ยสับหมู นี่กูคิดอีกแล้วเหรอ คนอื่นเขาไม่คิดคิดอยู่คนเดียว โอ้ creeper บัดดี บัดดี โอ้ยอย่าระเบิด ว้าวบึ้มอัดหน้ากู โอ้ยนี่กูอยู่ในเหมืองหรือกูอยู่ใน ป่าซาเลนเดอร์วะ ร้อนชิบหาย เออ เออ อือฮึ อ่าฮะกลับมาแล้ว จีจีพร้อมกับเหล็กทั้งหมดแล้วก็ครับเป็นเข็มทิศอ่า ครับมาเป็นเข็มทิศ มา ย้ายข้าวย้ายของ อือฮึ อุดลาวาก่อน เดี๋ยวจะมาเก็บทีหลังเสียดายของ นี่แน่ โอ้ย เอ๊ะน้ำบั๊กเหรอ ทำไมมันไม่ไหลลงวะ แค่มันเตอะ จึ๊บอ่า อุ้ยทอง อุ้ยข้างล่างมีซอมบี้ด้วย ลงมาบวกกันอือหือคิริคอน มามามาบวกกันบวกกัน โป๊ะอ่า อ่าฮะ พี่ขุดเหล็ก อืมแปลว่าเราลงลงมาลึกอยู่พอสมควรแล้วล่ะ เจอ redstone เจออะไรเยอะแล้ว เอ๊ะแต่เหมืองนี้มันก็ใหญ่ใช่เล่นเลยนะ เออโชคดีเว้ยเหมืองเจอเหมืองเบลเลอร์เลย จึ๊บอ่ากระโดดขึ้นไป อ่าขึ้นมาแล้วโอเค แล้วก็ขุดทอง ขุดทองเว้ยขุดทองมาขอขุดทองหน่อย นายนายขอขุดทองหน่อย นี่อ่าฮ่าอ่าฮ่าอ่าฮ่า อ่าชาตินี้กูจะเสร็จไหมเนี่ย อืม ชึบ ปักท็อช เออ ขอครับท็อชกันท็อชจะหมด ปุ๊บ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 อืมครับไปเยอะๆ อ่าฮะ เอฟเฟกต์กระจุยกระจาย ขุดแป๊บรำคาญเอฟเฟกต์ เฮ้ยรำคาญน้ำเหมือนกันนะเนี่ย นี่เนี่ย ต่อขึ้นไปแป๊บหนึ่ง อ่าฮะอ่าฮะอ๋อฮอฮอฮอ วิเหล็กเต็มเลย เดี๋ยวค่อยขุด อุ้ย มีอะไรวะเนี่ยตันแล้วเหรอ อ่าฮะ เมื่อกี้ยังลื่นทำไมตอนนี้มันแหลกวะ ช่างมันแหลกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกไม่ตายหรอกอุ้ยร้อน อุ้ย ขอเอาพัดลมมาแป๊บหนึ่ง อือฮึ อาชึบนี่อ๋อใกล้จะห้าโมงเนี่ย ไม่เป็นไร แค่ได้ยันห้าโมงครึ่งอ่ะ อือฮึ ชึบ ชึบ อือฮึ ปับปับปับปะระดับโอ้โหแหลกแบบดิจิตอล อือฮึ อืมถ้าถ้า ถ้ามันดัง เมื่อกี้ดูจากคลิปที่แล้วก็ดังอยู่ แต่ไม่ดังไอ้ตรงมือปิด มือมันปิดโทรศัพท์นี่แหละ โอ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อนว่ะ แป๊บ อือฮึ จับ พอ กลับก่อน อ่ะทอง ขุดขุดเลยอย่างนี้ขุดเลย ฮ่าฮ่า มีจำนวนทองใช้แล้วเว้ยมีทองใช้แล้วแต่ไม่มีเพชรใช้ตกลงมันหมายความว่าไงวะไอ้ห่าว้าย อ่ะยังเหลือทองอีก ขุดต่อ ปุ๊บ เอ๊ะ อะไรวะ หมดยัง หมดแล้ว อ่าขุดต่อเว้ย ขุดต่อรออะไร ขุดเหล็ก อ่าฮ่า แม่งอ่าฮ่ามันคลิปอะเอาดิ เราเล่นเราเล่น ชิบ อุ้ยทางตรง นี่ทางตรงเฮ้ยน้ำบักได้สุดยอดมาก มีเพชรเปล่าน้อง น้องมีเพชรเปล่า พี่ขอเพชรหน่อยเว้ย น้องพี่ขอเพชรหน่อย น้องท็อตพี่จะหมดไปครึ่งแตกกันนะ น้องไม่ให้เพชรพี่เลยเหรออ้าวแล้วท็อตกูวะอ๋ออยู่นี่ เออเจ็บเลยเจ็บฟรีเลยด้วย อืม อย่าให้พี่ต้องหัวร้อนน้อง น้องอย่าอย่าอย่าให้พี่ต้องหัวร้อนพี่ต้องหัวร้อนอ่ะ นะเกลือนะจ๊ะ เฮ้ย นะขึ้นไปขึ้นไป เว้ย